เพราะฉะนั้นถ้าเว็บเรามีการใช้ฟังก์ชันที่ไป call O S command ถ้าเรามีการรับ input เข้ามาแล้วเป็นส่วนหนึ่งในการรันด้วยเนี่ย อันนี้ถูกแฮกเลย ต่อมาลอง injection อีกสักแบบหนึ่งนะ command injection ลองดูนะ เช่นฟังก์ชันนี้นะ D N S lookup ขั้นแรกเหมือนเดิมนะ เรามาดูก่อนว่าไอตัวหน้า D N S lookup เนี่ยแอปมันเขียนมาเพื่อทำอะไรใช่ไหมมันบอกว่าให้เราใส่ ไอ พี หรือว่า hostname แล้วมันจะทำ D N S lookup ให้เราอ่ะผมลองใส่ maya seven dot com ดูซิ lookup ปั๊บอ่ะก็จะบอกว่า maya seven dot com server ไอ พี นี้ อันนี้คือการทำงานของมันเนาะจากจุดนี้ถ้าเราสังเกตที่ดีจะเห็นว่าอะไรฮะหน้าตามันคุ้นๆไหมหมายถึงว่าหน้าตา output เนี่ยมันน่าจะมาจาก Linux command สักตัวหนึ่งเนาะ ชื่อว่าอะไร N S lookup อ่ะลองดูนะ เราเห็นว่าเป็นไงฮะ output มันหน้าตาเหมือนกันเด้เนี่ยเห็นไหม output ในส่วนใกล้ๆเคียงนะแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะฮะโอเค ทีนี้ผมเดาว่ามันน่าจะใช้ command N S lookup เนี่ยนะในการหมายถึงว่ามันอ่ามันมีการ hard code ในส่วน command N S lookup อย่างนี้นะ แล้วก็รับ input เข้ามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ input ลงตรงนี้ input ก็คือจะเป็นชื่อโดเมนหรือ ไอ พี ใช่ไหมฮะมันก็จะทำการได้ได้ output อะไรแล้วก็มาโชว์หน้าเว็บ อันนี้คือผมผมเดานะฮะแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์เราก็ไปดูใน source code นะมันมีชื่อไฟล์ว่า D N S lookup dot P H P เนาะเรามาดูกันว่ามันมันเขียนยังไงนะในส่วนนี้ ถ้าเกิดเรามีเข้าถึง source code เนี่ยเราจะหาช่องโหว่ได้ได้ง่ายขึ้น ผมน่าจะน่าจะอยู่ใน ว่า review นะ multi editor multi editor นะ ชื่อว่า D N S S lookup มาดูกันนะ ว่ามันรับ input เนี่ยมามันใช้ฟังก์ชันอะไรในการหา ไอ พี นะ ให้เราดูที่บรรทัดนี้ที่ผมไฮไลท์นี้นะเห็นว่ามันใช้ฟังก์ชันของ P H P ฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชัน shell exec ฟังก์ชัน shell exec เนี่ยทำไมฮะ ก็คือไปรัน O S command โดย hard code คำสั่ง O S command ครั้นั้นคืออะไรฮะ N S lookup แล้วก็มี space หนึ่งอันใช่ไหม space หนึ่งอัน จุดเนี่ยก็คือเอา string มาต่อเนาะ string ที่เอามาต่อคืออะไรฮะ อันเนี้ย target host รับ input มาจากหน้า web form ก็คือตรงนี้ใส่มามาลงตรงนี้ ตามนี้เลยใช่ไหมฮะเอ้ยแล้วแล้วแฮกเกอร์จะ bypass หรือว่าจะทำให้มันไปรันคำสั่งอื่นที่ไม่ใช่ N S lookup ได้หรือเปล่า อันนี้คือ point เนาะ แต่เห็นว่ามัน hard code คำสั่งมาแล้ว ที่เราใส่ได้คือหลังจากไอตัว N S lookup ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้เราจะมาลองหาช่องทางในการ bypass กัน N S lookup นะคำสั่งลง maya seven dot com นะลงตรงนี้เราจะใส่ input ว่าอะไรให้มันเป็นรันคำสั่งอื่น เช่น ผมอยากจะให้มันคำสั่ง ls คำสั่ง ls คือให้มันแสดงไฟล์ในโฟลเดอร์ที่ที่ปัจจุบันอยู่เนาะโอเค วิธีก็ง่ายนะ ผมใส่ semicolon แล้วก็ตามด้วย ls อย่างนี้ มันก็จะรัน nslookup ใช่ไหมแล้วก็มารัน ls เพราะว่าไอ้ semicolon semicolon ตัวนี้ในใน Linux command ตรงนี้ก็คือมันหมายความว่าจบคำสั่งแรกให้ไปแล้วก็จบไปถ้าจะใส่คำสั่งสองก็สามารถรันได้เลยก็คือให้มันจบคำสั่งใช่ไหมอ่ะมาลองดูว่าได้ไหมนะนะ semicolon ls เห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถ list ไฟล์ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะหรือใช้คำว่าจริงๆเราไม่ต้องใส่ไอตัวโดเมนก็ได้นะเราใช้ semicolon แล้วก็วรรค id ลองดูนะอ่ะเห็นไหมเราก็รันคำสั่ง id ได้แล้วว่าตอนนี้จริงๆตอนนี้เราสามารถทำ code execution ได้ได้แล้วนะอันนี้แหละคือ code execution เลยคือเราสามารถรันคำสั่งอะไรก็ได้บนเครื่องนี้ได้แล้วอันนี้เรากลับไปดูนะเพราะฉะนั้นถ้าเว็บเรามีการใช้ฟังก์ชันที่ไป call O S command บางทีเราจะใช้เพื่อไปรันในตัว config หรือเพื่อไปทำอะไรก็ตามแต่ ถ้าเรามีการรับ input เข้ามาแล้วเป็นส่วนหนึ่งในการรันด้วยเนี่ย อันนี้ถูกแฮกเลย ถ้าเราไม่มีการ validate อะไรเลย อย่างเงี้ยก็อย่างที่เราเห็นในโค้ดนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเรามีการใช้จริงๆแล้วฟังก์ชันในการรันไอตัว O S command เนี่ยมันมีหลายอันนะใน P H P มี shell shell exec มันจะมีฟังก์ชัน settemp pass to พวกเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันคำสั่งที่ใช้ในการรัน O S command ทั้งนั้นนะ อันนี้ง่ายๆ เห็นไหม inject โดยใส่แค่ semicolon เพื่อไปรันคำสั่งอื่น ทีนี้ developer รู้แล้ว เฮ้ย ถ้าเกิดมันใส่ semicolon ได้ อันนี้มันแนวทางการแก้ไขเนาะ เฮ้ย ใส่ semicolon ได้ มัน inject ได้ เพราะนั้นถ้าเจอ semicolon ให้เอาออก ถามว่าอันเนี้ยพอไหม นอกจาก semicolon แล้วมีคำสั่งอื่นไหมที่เราจะไปรันคำสั่ง id ได้นะ จริงๆ แล้วมันยังมีอีกหลายอันนะ เช่น ลองไปดูนะ ไปได้ไหมเห็นไหมไปก็ใช้ได้นะ ไปก็ใช้ได้อ้าวแล้วมี semicolon มีไปแล้วครบยังมีอีกไหม อันนี้คือเป็นการคิดในการที่เราจะทำเว็บให้เราปลอดภัยโดยการไปเขียนฟิลเตอร์ที่เป็น blacklist ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ work นะ เราจะไม่ได้เชี่ยวชาญในตัว Linux command ใช่ไหมเราไม่รู้ว่ามีอักขระอะไรบ้างที่มันใส่แล้วมันจะเป็นรันคำสั่งอื่นได้ใช่ไหมตอนนี้มันมี semicolon มีไปสองอันแล้วใช่ไหมเป็นต้น และวิธีที่ถูกต้องควรจะทำยังไง ควรจะทำยังไงใช่ไหมฮะในเคสนี้นะมาเราไอสิ่งที่เราต้องใส่เนี่ยทำไมฮะมันเป็น domain name หรือ ไอ พี อยู่แล้ว เพราะนั้นเราไปหาฟังก์ชันที่มันเช็ค input เนี่ยว่า input เนี่ยเป็น domain name ไหมใช่ไหมฮะดีกว่า domain name ก็จะเป็นประกอบไปด้วย string ไม่มีอักขระพิเศษที่มันไม่ควรมีที่เป็นตามสไตล์ของ domain name ใช่ไหมฮะหรือถ้าเป็น ไอ พี ก็ต้องประกอบไปด้วยเลข สี่ ชุดเว้นมีจุดคั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราจะไปเขียน regular expression เช็คเองนะให้เราไปหาสมมติเราใช้ P H P มันก็จะมีฟังก์ชันในการ validate เช็คอยู่แล้วว่า input เนี่ยเป็น ไอ พี address หรือเปล่า หรือ input เนี่ยเป็น domain name หรือเปล่า ก็ไปใช้นั้นก็จบ เพราะฉะนั้นไอ้ใส่ semicolon นะหรือว่าใส่ไปเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมันไม่ใช่ domain name domain name จะไม่มีตัวอักขระพิเศษ สอง อันนี้แน่นอน แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์กว่านั้นอีก นอกจาก validate ว่ามันเป็น domain name แล้ว และ validate ว่ามันเป็น ไอ พี address แล้วเนี่ย มันก็ไม่การันตีนะว่ามันจะ bypass ไม่ได้ถ้างั้นเราลองไปดูฟังก์ชันที่ P H P provide ให้หน่อย ว่าถ้าเราใช้ตัว O S command ในการไปรันเนี่ยนะมันจะมีฟังก์ชันอะไรที่ช่วยในการฟิลเตอร์ไหมอ่ะผมลองหาให้นะสมมติว่าเป็น P H P P H P shell escape ประมาณนี้นะหามีไหมอ่ะมีเจออันหนึ่งนะ P H P escape shell มี สอง อันลองดูกันนะ อันแรกนะ escape shell argument นะเนี่ยเห็นไหมอันนี้มีบอกวิธีการใช้เห็นไหมอันนี้ฟังก์ชัน settemp เมื่อกี้ไอตัวในตัวอย่าง lab ของเรามันใช้ฟังก์ชัน shell exec มันมีหลายฟังก์ชันเนาะอันนี้คือมีการ hard code คำสั่ง ls แต่ว่า input ที่เราใส่รับเข้ามาเนี่ยนะถ้าเกิดเราไม่มีการใช้ฟังก์ชันนี้ในการ validate มันก็จะ inject ได้ใช่ไหมถ้าเราใช้อันเนี้ยมากรองก่อน อันเนี้ยมันก็จะปลอดภัย ก็คือเราก็ validate หรือว่าเรา filter input นิดนึงโดยการที่เอา input เนี่ยมากรองฟังก์ชันที่ตัวภาษาอันนั้นมัน provide ให้ ถ้าในเคสเนี้ยถ้าเกิดมันถูกแฮกเนี่ยเราก็อ้างได้ว่าเราใช้ฟังก์ชันในการ filter ของ พี เอช พี แล้วนะ ก็ตาม standard เราไม่ได้เขียนฟังก์ชันในการเช็คเองนะลองดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะตัวนี้นะตัว escape shell command นะอันนี้วิธีการใช้คือฟังก์ชันเนี่ยก็คืออันนี้เป็นเป็น command ทั้งหมดทั้งก้อนเนาะไม่ได้เฉพาะตัว argument หมายถึงว่าทั้งคำสั่งด้วยเลยนะมาวาง validate ซึ่งมันเอาตัวอะไรออกไปบ้างนะมันก็จะ validate ตัวขาพิเศษนี้ออกไปนะอยู่หลายอันเลยนะ sharp and semicolon เนี่ยนะไอตัวขีดตรงนี้มันเรียกว่าอะไรนะ pipe star พวกนี้เห็นไหมอันนี้ไอตัวฟังก์ชันตัวนี้มันก็ช่วยกรองให้เรา เราไม่ต้องไปเขียนเองนะเราก็ใช้ฟังก์ชันพวกนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราไปใช้ฟังก์ชันเพื่อไปรัน โอ เอส command เนี่ยอันเนี้ยให้เราประเมินไว้เลยว่ามีความเสี่ยง อย่างน้อยเราควร document ไว้ว่ามันมีโค้ดเราหน้าไหน มีการไป call โอ เอส command เพื่อจะได้รีวิวกันได้เรื่อยๆเผื่อมันมีวิธีในการ bypass ฟังก์ชัน shell escape command ออกมาในอนาคตก็สามารถเป็นได้ เพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะอย่าไปใช้ หรือถ้าเราใช้ก็ในส่วนที่เป็นตัว command หรือ argument เนี่ยถ้ามันเป็นส่วนที่เรา hard code ก็ยังโอเค ถ้าในส่วนที่เป็นตัว input ของฟังก์ชัน settemp นะถ้าเป็น input ของฟังก์ชัน settemp ตรงเนี้ยนะแล้วแล้วเรามีการไปรับจากหน้าเว็บ หรือจากซอสที่ไม่ไม่ปลอดภัยเข้ามาเนี่ย อันนี้เสี่ยง ถ้าเกิดเรา validate ไม่ดีฟิลเตอร์ไม่ดีหลุดเขาก็สามารถที่รันโค้ดอะไรก็ได้บนเครื่องเรา อันนี้ command injection ถ้าเกิดมีช่องโหว่นี้ อันนี้เป็นช่องโหว่ระดับ critical เนาะ ก็คือเขาสามารถที่จะรันคำสั่งอะไรก็ได้บนเครื่องเรานะเขาสั่งเปิดพอร์ตสั่งอะไรก็ได้เลยนะ แต่ในเคสนี้เรายังไม่ไปถึงสิ่งที่เรียกว่า post exploitation เนาะว่าจากช่องโหว่ command command injection เนี่ยมันทำอะไรต่อได้ จากช่องโหว่พวกนี้เราสามารถที่จะเอา backdoor ขึ้นไปรันและ control server ได้เลย อันนี้เห็นให้เห็นเชิงคอนเซปต์ก่อนว่า อันเนี้ยแบบนี้เรียกว่า command injection จริงๆแล้วเราสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะ command injection character เงี้ยนะ ลองดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม command injection character ตอนนี้เราได้ semicolon เราได้ pipe ใช่ไหมฮะลองดูกันใน OWASP มีบอกไหม testing for command injection อ่ามาดูซิเขาแนะนำยังไงนะเห็นไหมอันนี้ใช้ pipe เหมือนกัน อันนี้คือ environment มันเป็น Windows เนาะ syntax มันก็จะต่างๆกันไปหน่อย ในเคสนี้เรารู้ว่าเป้าหมายเนี่ยนะมันเป็นตัว Linux ใช่ไหมฮะ เห็นไหม command injection เนี่ยเขาก็ใส่ command แล้วก็ไปรันนะเรียนรันคำสั่งพวกนี้เห็นไหมฮะอันนี้ได้เป็นชี้ๆแล้วใช่ไหมมี pipe มี semicolon มี pipe pipe มี and and อย่างเงี้ยฮะก็ลองได้ มีใช้ตัวดอลลาร์แล้วก็วงเล็บข้างในอย่างเงี้ย ผมลอง and and ให้ดูอันนึงก็ได้นะ อันนี้ถ้าเกิดเว็บเรามีการไปเขียนรับนะ เราลองลองเช็คดูนิดนึง ถ้าเป็น Linux เหมือนจะใช้ and แค่ตัวเดียวนะ แต่ถ้าเป็นตัว Windows อาจจะต้องใช้ and and เห็นไหมได้เลย เพราะฉะนั้นเราไปใช้ฟังก์ชันที่มัน provide เพื่อเพื่อ filter แล้วก็ validate แต่ผมแนะนำว่าหลีกเลี่ยงการใช้ใช้ฟังก์ชันที่มันเป็นรัน โอ เอส command แล้วรับ input จาก untrusted source หรือ untrusted source คือจากจากผู้ใช้หรือจากข้างนอก third party พวกนี้คือ untrusted source เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงนะฮะนี่เน้นย้ำเน้นแล้วเน้นอีก ฟังก์ชันนี้อันตรายนะ ไม่ควรไม่ควรใช้นะอ่ะจบไปในส่วนของ command injection